สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมนันทวัฒน์หอสกุลไทยอีกครั้งหนึ่งครับ เราไม่หนีไปไหนครับ รวมถึงช่างเล็กด้วย วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีครับช่างเล็กครับ
อ่าวันนี้ดูเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม
การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รถยนต์ BMW ทุกๆรุ่น เราจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันแบบไหน เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะมาอธิบายให้เราฟังกันครับ
อ่ารถ BMW นะครับอ่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลครับ ขึ้นกับสภาวะการใช้งาน อุณหภูมิความร้อนและความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับผม
ครับ ทีนี้สเปคของตัวน้ำมันเครื่องของเราเนี้ยเรามีทั้งเครื่องยนต์แบบเบนซินและดีเซลนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องของเราเป็นแบบไหนครับ
ของเราเป็น เอส เอ อี นะครับ เป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ครับผม
ทั้งสองรุ่นเลย
ทั้งสองรุ่นครับผม
นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในการบำรุงรักษารถยนต์ของเรานั้นนะครับ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีที่ศูนย์บริการนะครับ ทีนี้ผมก็ยังมีข้อสงสัย
ครับ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับผม
เราดูแลรักษาแบตเตอรี่อย่างไรบ้างครับ
ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่เราเนี่ย เราจะทำการตรวจเช็คด้วยเครื่องตรวจสอบแบตเตอรี่ที่ทาง BMW เป็นตัวกำหนดครับผม
อืมครับ อายุในการทำเรื่องของการตรวจสอบแบตเตอรี่ รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่เนี่ยเราดูแลให้ลูกค้าอย่างไรบ้างครับช่างเล็ก
ก็เวลาที่ลูกค้าเข้ามา maintenance เนี่ย เราจะวัดค่า ของแบตเตอรี่ครับผม ถ้ามันขึ้นว่า unservice ก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยครับผม
อืมการรับประกันอยู่ที่
การรับประกันอยู่ที่ ห้า ปีหรือแสนโล ซึ่ง บี เอส ไอ เป็นตัว cover นะฮะ ปัจจุบันนี้
ครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ทั้งน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่นะครับ กับศูนย์บริการรถยนต์ BMW ของเรานั้นนะครับ ลูกค้าพึงพอใจได้เลยครับ เข้ามาใช้บริการของเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี รวมถึงการเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าลูกค้าทุกๆท่านจะต้องพึงพอใจอย่างดีที่สุดครับ